สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโค้ชอ๋องเซียนเต็ง วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน โดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลกันทั้งหมด สาม คู่ คู่แรกจะเป็นฟูแล่มพบลิเวอร์พูล คู่ที่สองจะเป็นดอร์ทมุนด์พบเลเวอร์คูเซ่น และคู่สุดท้ายจะเป็นอาราเบสพบแอตเลติโกมาดริด ก่อนที่จะมาดูการวิเคราะห์ฟุตบอล ทางโค้ชมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน ในกลุ่มโค้ชบอกกันยับยับ หากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเรา สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท โอ เอ็น จี เก้าแปด คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์กันก็คือ คู่ระหว่างฟูแล่มพบลิเวอร์พูล ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า ฟูแล่มแข่ง สามสิบสาม นัดชนะ สิบสอง เสมอ หก แพ้ สิบห้า อยู่อันดับที่ สิบสอง ของตาราง ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลแข่ง สามสิบสอง นัดชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอ แปด แพ้ สาม อยู่อันดับที่ สาม ของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี แต่เกมนี้ผมมองไปทางทีมเยือนลิเวอร์พูลที่มีเกมรุกที่เฉียบคม และมีเกมรับที่แน่นกว่า จะบุกไปเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นเจ้าบ้านฟูแล่มที่เป็นฝ่ายชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หก ใน สิบ เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม เสมอ หนึ่ง ต่ำ หก ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากฟูแล่มแข่ง สิบ นัดหลังสุด ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำ สอง ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลแข่ง สิบ นัดหลังสุด ชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ต่ำ สอง ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอล โดยทางด้านฟูแล่มแข่ง หก นัดหลังสุด ชนะราคาบอล สอง ครั้งแพ้ สี่ โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง สาม เสมอ หนึ่ง ต่ำ สอง ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลแข่ง หก นัดหลังสุด แพ้ราคาบอล ห้า ครั้งเสมอ หนึ่ง โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง เสมอ หนึ่ง ต่ำ สี่ และต่อไปเรามาดูกันต่อกันที่ไลน์อัพของนักเตะของทั้งสองทีม และแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากฟูแล่มจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลจะมาในแผน สี่ สาม สาม จากสถิติที่เจอกันมานั้นเป็นทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลที่ทำได้ดีกว่า เกมนี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลจะบุกไปเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คนกันบ้าง ทางด้านฟูแล่มไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลย ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลมีผู้เล่นบาดเจ็บสี่คน ผลสกอร์ที่คาดลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะ หนึ่งต่อสาม มาต่อที่คู่ที่สองระหว่างดอร์ทมุนด์พบลิเวอร์คูเซ่น ก่อนอื่นเราดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า ดอร์ทมุนด์แข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบหก เสมอ แปด แพ้ ห้า อยู่อันดับที่ ห้า ของตาราง ส่วนทางด้านลิเวอร์คูเซ่นแข่ง ยี่สิบเก้า นัดชนะ ยี่สิบห้า เสมอ สี่ อยู่อันดับที่ หนึ่ง ของตาราง บอลคู่นี้น่าจะสู้อย่างสูสี ทางฝั่งเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ที่กำลังคว้าตั๋วไปเตะแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าให้ได้ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นต้องการผลชนะเพื่อเป็นแชมป์ไร้พ่ายให้ได้ เกมนี้ผมมองไปทางทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นจะบุกไปเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีม ซึ่งเป็นเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ที่เป็นฝ่ายชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ใน สิบ เกมที่พบกัน โดยแบ่งเป็นสกอร์สูง หก เสมอ หนึ่ง ต่ำ สาม ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากดอร์ทมุนด์แข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ เจ็ด แพ้ สาม โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง สอง ต่ำ สอง ส่วนทางด้านเลเวอร์คูเซ่นแข่ง สิบ นัดหลังสุดชนะ แปด เสมอ สอง โดย สี่ นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง หนึ่ง ต่ำ สาม ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอลโดยทางด้านดอร์ทมุนด์แข่งหกนัดหลังสุดชนะราคาบอลห้าครั้งแพ้หนึ่งโดยแบ่งเป็นสกอร์สูงหนึ่งต่ำห้า ส่วนทางด้านลิเวอร์คูเซ่นแข่งหกนัดหลังสุดชนะราคาบอลสามครั้งเสมอสองแพ้หนึ่งโดยแบ่งเป็นสกอร์สูงสองต่ำสี่ และต่อไปเรามาดูกันต่อกันที่ line up ของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มจากดอร์ทมุนด์จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ส่วนทางด้านลิเวอร์คูเซ่นจะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง จากสถิติผลการแข่งขันสิบนัดหลังสุดนั้นเป็นทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์คูเซ่นที่ทำได้ดีกว่าเกมนี้ผมมองว่าทีมเยือนลิเวอร์คูเซ่นจะบุกไปเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คนกันบ้างทางด้านดอร์ทมุนด์มีผู้เล่นบาดเจ็บห้าคน ส่วนทางด้านเลเวอร์คูเซ่นมีผู้เล่นบาดเจ็บสามคนติดโทษแบนหนึ่งคน ผลสกอร์ที่คาดเลเวอร์คูเซ่นบุกไปเอาชนะหนึ่งต่อสอง มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างอาราเบสพบแอตเลติโกมาดริดก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่า อาราเบสแข่งสามสิบเอ็ดนัดชนะแปดเสมอแปดแพ้สิบห้าอยู่อันดับที่สิบห้าของตารางส่วนทางด้านแอตเลติโกมาดริดแข่งสามสิบเอ็ดนัดชนะสิบเก้าเสมอสี่แพ้แปดอยู่อันดับที่สี่ของตาราง บอลคู่นี้มีเกรดบอลที่ห่างกันมากซึ่งเป็นทางฝั่งทีมเยือนแอตเลติโกมาดริดที่มีเกรดบอลที่ดีกว่าเกมนี้ผมมองว่าแอตเลติโกมาดริดจะบุกไปเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นฝั่งเจ้าบ้านอาราเบสที่เป็นฝ่ายชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้แปดในสิบเกมที่พบกันโดยแบ่งเป็นสกอร์สูงหกต่ำสี่ ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างเริ่มจากอาราเบสแข่งสิบนัดหลังสุดชนะสองเสมอสามแพ้ห้าโดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์ต่ำทั้งสี่นัด ส่วนทางด้านแอตเลติโกมาดริดแข่งสิบนัดหลังสุดชนะห้าเสมอหนึ่งแพ้สี่โดยสี่นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูงสามเสมอหนึ่ง ต่อมาเราจะมาดูราคาฟุตบอลโดยทางด้านอาราเบสแข่งหกนัดหลังสุดชนะราคาบอลหนึ่งครั้งแพ้ห้าโดยแบ่งเป็นสกอร์สูงหนึ่งต่ำห้า ส่วนทางด้านแอตเลติโกมาดริดแข่งหกนัดหลังสุดชนะราคาบอลสองครั้งเสมอหนึ่งแพ้สามโดยแบ่งเป็นสกอร์สูงสามเสมอสองต่ำหนึ่ง และต่อไปเรามาดูกันต่อกันที่ line up ของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มจากอาราเบสจะมาในแผน สี่ สาม สาม ส่วนแอตเลติโกมาดริดจะมาในแผน สาม ห้า สอง จากสถิติที่เจอกันมานั้นเป็นทางฝั่งทีมเยือนแอตเลติโกมาดริดที่ทำได้ดีกว่าเกมนี้ผมมองว่าแอตเลติโกมาดริดจะบุกไปเอาชนะได้อย่างแน่นอน เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คนกันบ้างทางด้านอาราเบสมีผู้เล่นบาดเจ็บหนึ่งคน ส่วนทางด้านแอตเลติโกมาดริดมีผู้เล่นบาดเจ็บสี่คนติดโทษแบนหนึ่งคน ผลสกอร์ที่คาดแอตเลติโกมาดริดบุกไปเอาชนะศูนย์ต่อสอง ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลยแต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามโค้ช add ไลน์ตามโค้ชมาได้เลยในกลุ่มของโค้ชมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็งรับรองไม่ผิดหวังเอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อโค้ชมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย